นะมาดูกัน ว่าคู่นี้ มาจากไหนอีก เป็นรองเท้าอะไร อ๋อ New Balance ครับมีปัญหา ตรงนี้แก้ยังไงนี่แหละ ตัวปัญหามันเลยเนี่ย โฟม สุดยอด วิธีการลงยางเราก็ใช้ไม้ปาดแล้วก็โยงลงยาง AB แล้วก็ทิ้งมันไว้สักหนึ่งคืนนะแล้วเรามา ดูให้มันเซ็ตตัว เห็นปะทิ้งไว้คืนเริ่มจะโอเคแล้วทีนี้เราสามารถที่จะ มาซ้ำได้ เราสามารถมาซ้ำอีกครั้งได้ การที่เรามาซ้ำเนี่ย เพื่ออะไรเพื่อเราจะเพิ่ม ตัวเนื้อยางก็ไปอีก เราจะเพิ่มเนื้อยางเห็นไหม ไอเนี่ยมันต้องเพิ่มเรื่อยๆเนี่ยเทคนิคการเพิ่มกันนี้นี่เราเพิ่มไปครั้งหนึ่งแล้วจ้ะทิ้งไว้คืนหนึ่งแล้วอันนี้เราก็มาซ้ำอีกรอบนึง มาซ้ำ เพื่อให้ ยางมันสนิทเห็นไหม เราเก็บเติมยางที่มันหมดสภาพ หายไปเนี่ย แล้วพวกนี้พอมัน ยึดตัวกันหมดแล้วมันจะยืดหยุ่น มันจะ เห็นปะแล้วมันก็ช่วยเนี่ยพวกเนี้ย พวกที่ว่า เห็นไหมเนี่ยเริ่มกรอบแตกเหมือนกันเลยเนี่ยเราก็ต้องเติม เพื่อให้ยางตัวนี้ไปเคลือบหนังที่มัน กำลังจะหมดสภาพเนี่ย แล้วก็ปล่อยแล้วก็ปล่อย เห็นไหม ภาพเนี้ยยุ่ยเห็นไหมยุ่ย เนี่ย เราจะขูดออกก่อนก็ได้ หรือเราจะไม่ขูด แล้วก็ทิ้งไว้ นี่คือเหมือนกัน แล้วเราปล่อยใช้เวลา ไหมตรงนี้ ไหมลอกหลุดเห็นไหม เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน ทิ้งไว้อีก 3-4 ชั่วโมงแล้วก็มาซ้ำแล้วเดี๋ยวค่อยมาเก็บรายละเอียดแต่งสีแต่งอะไร จากรองเท้าที่หมดสภาพก็จะกลับมา อันนี้เราต้องขัดเราปล่อยทิ้งแล้วเราค่อยไปขัดกระดาษทรายนะเดี๋ยวเราก็มาเก็บแล้วเราจะมาดูความยืดหยุ่นที่กลับมาทำให้รองเท้ากลับมามีชีวิตชีวาและมีสภาพ เกือบ 90% จบของ New Balance นะอันนี้ก็เรียบร้อย จากที่เขามาแบบเป็นแผลมานะเป็นแผล ตรงนี้ผุเปื่อยแต่ตัวนี้ยังดีเคสนี้เรายังเอากลับมาได้เพราะว่าเขาเราอัดยางแล้วเขายังกลับมานึบได้แข็งแรงเหมือนเดิมเห็นปะเนี่ย ก็เลยทำให้รองเท้าแบบสามารถกลับไปเฉิดฉายได้อีกสักครั้งหนึ่งเนี่ย ก็ได้ประมาณหนึ่งนะ